อะไรอาสาร เลิกแก่ได้แล้ว
รู้ปะ เมาดีกว่า ซีนที่บอกว่า
วิ่ง
วี มีเชื่อเรื่องวิญญาณไหม อิมพอไว้
ใช่
ถ้าพี่ไม่อยู่แล้วเนี่ย พี่จะไปอยู่ตรงนั้น แล้ววีอยู่ตรงนี้ <laughs> ลองกลับไปดู
เออ
อิมจริงมันไม่มีบท
อ๋อใช่มันเป็น improvise หมดเลยใช่ครับเป็นอะไรที่ ชอบมันมันก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง moment ที่เออว่ะเขาเอามาใช้ว่ะ เขิน
แต่ดีเนาะ
ฮะ
ดีเนาะ
ดี
แค่ว่านอก นอกจากที่เราเต้นด้วยกันสนุกแล้ว พี่อยากจะบอกเลยว่าที่แสดงกับเราแล้ว สนุกมาก
เออ เก่งมากเลยลูก เอาแล้วเขามาเวลึกแล้วเอ้ยมาอย่ามาชมต่อหน้าคนสาธารณะเขินนะเนี่ย
ก็เก่งขึ้นจริงๆ
เออ
เก่งจริงๆ
เออ
เก่งจังเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ไปกันต่อแค่นี้นะครับ และนี่คือ
อะไรอ่ะ หน้าเรา
หน้าผมเองตรงตรงปากริมฝีปาก
อ๋อ
และนี่คือ ก็
โอ้โห
เราจะยังไปกันต่อนะครับกับ กับ Many Country Tour แต่เขาเรียกให้หรูๆว่า World Tour นะฮะ
เออ ว้าว ได้ไปแล้วได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
แม่บอก สิ่งที่เราจะไปกันก็คือ มาเก๊านะครับ
อ่า
มีฮ่องกง fan meet gathering นะครับ Cambodia fan meet
โคเรีย
and Korea และ coming soon นะครับผมปีหน้า next year นะครับ เราจะไปเที่ยว ยู เอส เอ กันครับ
เออ แล้วก็เซาท์อเมริกานะครับแต่ว่าประเทศไหนบ้างเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนี่ เก่งมากเลยลูก ขอบคุณมากเลยนะครับจริงๆถ้าพวกเราแบบไม่ได้ แฟนแบบแฟนๆแบบ support พวกเรามาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสตรงนี้ไหมแล้วก็ มันเป็นภาพที่เอ้ยเราได้ก้าวอีกก้าวหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆมันเป็นอะไรที่ท้าทายผมแล้วก็พี่อู๋มากๆเลย ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะ จริงๆจากใจเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณอีกแล้ว
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆโอ้ขอบคุณจริงๆนะจ๊ะฮะทำเท่แบบซันขอบคุณมึงด้วย
ผมไม่คิดอะใครจะไปคิดอ่ะไม่รู้ว่าว่าเราแบบทั้งสองคนผมกับพี่อู๋แบบสู้กันมาเยอะมากๆเลยแบบ
หมายถึงสู้กันเอง
สู้กันเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออแบบไม่คิดไม่ฝันเลยว่าแบบ มันมีทิชชู่พี่
อ๋อลืมลืม
เดี๋ยวนะมือกินป๊อปคอร์นมาเนี่ย
อย่าเพิ่งพูดถึงสิพี่ก็ลืมไปเหมือนกันแหละพี่ขอโทษ
พี่เราเช่าเขามา
เออ สไตลิสต์เขาไม่เห็น
ฮะ
สไตลิสต์เขาไม่อยู่
คือ คือเราสู้กันมาเยอะมากๆเลยนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ ใครที่รู้ background พี่อู๋รู้ background ผมมาก็รู้ว่าแบบโอ้โหมันกว่าจะมายืนตรงนี้มันไม่ง่ายเลยอะแล้ววันนี้มันแบบวันที่แบบเออว่ะเราได้ทำในสิ่งที่แบบเราอยากทำในสิ่งที่เรารักแล้วเราได้เจอแฟนๆแบบเนี้ย support ไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกเราเติบโตไปเรื่อยๆอะมันบางทีเราก็คิดว่านี่มันคือความฝันหรือเปล่า จริงแต่ว่าวันนี้มันเดี๋ยวผมขอลองตบทีนึงว่ามันเป็นความจริงไหม
ลองตบดูสิครับก็ลองตบดู
โห acting มากอะไรอย่าอย่ามาสมัยก่อน
อ่ะก็ นั่นแหละมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่พวกเราสองคนนะครับมันคือสิ่งที่พวกเราทั้งหมดทำมาด้วยกัน
ใช่
ก็เส้นทางพวกเราคงไม่ได้มีกันแค่นี้พวกเราเองก็จะตั้งใจทำผลงานต่อไปเรื่อยๆพวกเรามีความสุขมากทุกวันนี้ไม่ฝืนเลยสักวินาทีเดียวจริงๆชอบทำเป็นเล่นดิเห็นปะล่ะ
ใช่ครับ เออจริงเนี่ยพี่ไปเล่นตลกเหรอ
ไปเล่นกับพี่มาละพี่ไปอัพโหลดไปที่ไหนพี่จะไปที่นั่น
ได้ แค่ผมเห็นหน้าพี่ผมก็ตลกแล้วเอาประโยค
และยังไม่หมด
เอา
หนึ่งสองสามพึ่ง
เอา
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี หนึ่งสอง Red and blue คือ <laughs> คือ เมซงเรา อ่านว่าเมซงเรานะฮะ
ครับ
มันคือคำว่าเรานั่นเอง และมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเราทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโรด อู นับดาว
แล้วเมซงมันแปลว่าบ้าน
คนคิดไม่เก่งวะ โอ้โหดีดาขนาดนี้ ก็ฝากด้วยนะครับเป็นโปรเจกต์ใหม่นะฮะเดี๋ยวรอติดตามกัน coming soon นะครับผมก็
ของเราสองคน
เป็นสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ คิดขึ้นมานะครับเพื่อทุกๆคนนะฮะก็ คือเราเป็น มันมีบางอย่างที่เราอยากแชร์ เราคิดกันมาอยู่แล้วแหละ ว่าถ้ามีหนึ่งสิ่ง ที่อยากแชร์กับทุกคน น่าเป็นรายได้เสริมพวกเราด้วย <laughs> มันคืออะไรที่อย่างน้อยมันไปแล้วมันจะเป็นคุณค่าทางจิตใจกับทุกคนนะผมรู้สึกว่า เมซงเราเนี่ยแหละ ก็คือพริกไทยอะไรนะ ดูออกไหมคืออะไร พี่ชอบกลิ่นนี้ วี
ครับ
น้ำหอมนี้ วีผสมเองเลยนะ
ก็ผสมจริง ของ
ผสมน้
ก็เอออย่าไปบอกความจริง
ำผสมน้ำมันมีน้ำเยอะอยู่
เออไม่มีอะไรเลย อ่าโอเค
ทุกคนจริงๆมันมันมันดูดีนะผมพูดเล่นนะฮะ
เอาแล้วจบแล้ว ภาพสวยหรู อ่า
เอาฝากด้วย
ฝากถือว่าฝากด้วยนะถือว่า
เร็วๆนี้ และปีหน้า
เฮ้ยอะไรอีก
ไปอเมริกาไง
เออ
เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานยังแบบยังเศร้าอยู่เลยอ่ะ คือวันนี้มันไม่เศร้าแล้วอ่ะ
เมื่อวานยังอะไรนะยังเสา
เมื่อวานเศร้า
แล้ววันนี้
วันนี้ก็เศร้านิดหน่อยแต่ happy โอเคทุกคนเดี๋ยวจะไป high touch กันเลยครับ
อ่า
ฝากเปิดเพลงสนุกสนุกด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
เอารถว่าไงนะ
ฝากด้วยนะครับผมอ้าวหาย โอเค โอเคได้เลยครับได้เดี๋ยวไปเตรียมไฮชัดกันนะครับไฮชัดแล้วไฮทัชครับ
บ๊ายบา ย